เดี๋ยวเขาว่ากันแล้วกัน เฮ้ยเขามองอะไรกันอะ
สิงหา นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ฆาตกรรมเมื่อคืนนี้
ฆาตกรรม ตามหาหัวฉันให้เจอ ถ้าไม่งั้นจะมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวัน
พวกเธอแอบเข้าไปในโรงเรียนกันใช่ไหม
เออ เออพี่แก้วรู้ได้ไงคะ
ก็เมื่อคืนฟ้าโทรมาบอกพี่ งั้นก็แสดงว่า พวกเธอเป็นพยานปากสุดท้ายที่ได้พบกับผู้ตายตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อะสิ
ค่ะ เออแต่พวกหนูไม่มั่นใจว่า พวกหนูเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
หมายความว่ายังไง
ถ้าเป็นคนสุดท้ายน่าจะเป็นพี่ต้นนะคะ เพราะว่าพี่ต้นเป็นคนไล่ตามนายสิงหาไปเป็นคนสุดท้าย
นี่ฝ่าแกกำลังกล่าวหาพี่ต้นอยู่นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเธอทุกคน จะต้องตามพี่ไปให้ปากคำที่สถานีแล้วแหละ
ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ รวมถึงต้นด้วย เดี๋ยวพี่จะให้คนไปตาม
แต่ว่าพี่แก้วคะ เป็นไงล่ะสวยกันหมดเลยทีนี้
อืม โอ้ยเมื่อไหร่สองคนนี้จะพูดกันได้ดีๆสักทีนะฮะ เอางี้ดีกว่า ระหว่างรอเนี่ยนะ เรามารวบรวมข้อมูลดีกว่าว่าใครเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยบ้าง
ฝีมือผีหัวขาดชัดๆจนป่านนี้แล้วยังจะต้องหารายชื่อผู้ต้องสงสัยอะไรอีก เมื่อคืนก็มีแค่เรากับพี่ต้นที่ไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น
ไม่ใช่หรอก ก่อนที่พวกแกเข้าโรงเรียนเมื่อคืนน่ะ แกก็เจอกับหนิง ที่บอกว่ายืนรอพี่สาวอยู่ไม่ใช่หรอ
รอพี่อ่ะ พี่กำลังมารับ
ก็ใช่นะ ไม่รู้ว่าหนิงโกหกเราหรือเปล่า
ยังมีลุงแดงอีกคน
เออลุงแดง แต่ว่าแกจะเข้ามาทำอะไรในโรงเรียนดึกดื่นป่านนั้นน่ะ
นอกจากนี้อาจจะมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
จะว่าไปแล้วเนี่ยนะผู้ต้องสงสัยของเรานี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
และเนี่ยก็คือภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุด
แต่ว่าในนี้ก็มีแต่นายสิงหาคนเดียวนี่คะ
ผีชัด
แต่เมื่อคืนที่หนูเจอนายสิงหาเขามีอาการแปลกๆ เสียสติคลุ้มคลั่ง ไม่รู้เมายาหรืออะไรกันแน่
คลุ้มคลั่งเหรอ
ๆ เอออาจจะถูกผีหลอกจนกลายเป็นบ้าก็ได้นะคะ
อ๋อซันนี่ อีกอย่างหนึ่งนะ รูปเนี้ย ไม่ใช่รูปตัดต่อ
งั้น ก็หมายความว่า
ผีหัวขาดมีอยู่จริงๆนะสิ ซึ่งพวกเราก็ได้เห็นกับตามาแล้ว แล้วนายสิงหา ก็คงตายเพราะคำสาปนั้น
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เฮ้ย จริงหรือเปล่า เอ้ยขอบคุณมากใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอบคุณมาก
แหม สาวฮอตมาเหรอจ๊ะดอกไม้นี่เต็มมือเลย
บียังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาเลยแกไม่เห็นเหมือนกัน เออนี่ฟ้าแกรู้ข่าวหรือยัง
ข่าวอะไร
ก็นายสิงหาไงเขาเป็นลูกของมหาเศรษฐีชื่อดังเลยนะ
อืมแล้ว
ก็คนพ่อเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับสาวสวยรุ่นน้องแต่ว่าพอลูกชายมาตายก่อนก็เลยต้องยกเลิกการแต่งงาน แต่ว่าแกเนี่ยรู้ไหมว่า ว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเป็นใคร
ใคร
นี่
ท้องแฝดสี่
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
ชาญวานิช นามสกุลคุณคุณ
ก็จะไม่คุ้นได้ยังไงล่ะ เพราะว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ยนะ เขาเป็นพี่สาวของหนิง
เรารอพี่อ่ะ พี่กำลังมารับ แต่ว่าวันเนี้ยเขาเลิกงานช้าก็เลยมารับดึกนิดหน่อยอ่ะ
ไงจะน้องสาวทำอะไรอยู่คนเดียว
ใครว่านั่งอยู่คนเดียวหนิงก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งคนตาบอดหรือไง
อ๋อสวัสดีหนิง
สวัสดีซันนี่ฟ้า แล้วพวกแกมีปัญหาอะไร วุ่นวายจังนะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกพวกเราก็แค่หาข้อมูลเพิ่มได้ก็เลยจะมาชวนแกไปสืบหาความจริงกัน
ไม่เอาด้วยหรอก พวกแกสองคนอยากเล่นเกมนักสืบบ้าบออะไรของแกก็เล่นไปเหอะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
เป็นอะไร ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ฉันเนี่ยนะแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรมาจากไหน
นี่แกพูดอย่างนี้ประชดไอ้ฟามันใช่ไหม
ใครจะกล้าประชดท่านฟ้าผู้โด่งดัง คือจะทำแบบนั้นลงไปอะนะ ก็ถูกแฟนคลับลุมด่าเอาอะสิ
ยังไงลูกฮะสามคนแล้วนี่ทะเลาะกันนี้แล้วเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ฟ้าอย่าถือสาบีบีมาเลยนะ มันก็แค่น้อยใจไปตามภาษานั่นแหละ
อืม ฉันเข้าใจ
แล้วทำไมพวกเราต้องมาทะเลาะกันเองด้วยเนี่ย
เออซันนี่ เย็นนี้ฉันกะว่าจะไปบ้านหนิง จะไปคุยกับพี่สาวหนิงเพื่อจะได้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้ แกจะไปกับฉันไหม
ไม่ดีกว่า ฉันมีธุระสำคัญต้องจัดการ งั้นเดี๋ยวไว้ถึงบ้านแล้วค่อยคุยกันแล้วกันเนาะ
อืม โอเค
งั้นเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
บาย